โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ กันเหมือนเช่นเคยนะครับทุกคน และวันนี้ผมก็อยู่ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ ซีซ่าซีนะครับทุกคน วันนี้นะครับก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับใน WarZ เซิร์ฟซีซ่าซีหลังจากหายไปนานไม่ได้ทำนานนะทุกคนจริงๆก็เผื่อใครไม่รู้นะ ผมเคยมาทำเซิร์ฟนี้ก็หลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับเซิร์ฟนี้ก็เป็นแนวของแรงบวกกันออกไปทางเกาะเหล็กซะมากกว่าก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าของเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ต้องขอแจ้งไว้อย่างหนึ่งก่อนว่าวันนี้ผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ยิงคนให้ดูนะ เพราะว่าดูเวลาทำคลิปผมนะ ใช่ครับสามทุ่มกว่า ตอนแรกเนี่ยแอดนัดผมมาทำคลิปประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ แต่แอดบอกว่าเฮ้ยขออภัยด้วยครับยิวเซิร์ฟยังปรับปรุงบิวยังไม่เสร็จเพราะว่าตอนนี้มีของใหม่มาสารพัดเลยแล้วก็แอดก็บิวเซิร์ฟปรับปรุงเซิร์ฟไปก็ทำให้วันนี้คนในเซิร์ฟก็คิดว่าเซิร์ฟคงจะไม่เปิดเร็วๆแล้วแหละคงเปิดดึกก็คงไว้รอเล่นวันหลังวันนี้เลยแบบว่าไม่มีใครไหมผมยิงก็คือคนพาไปหมดแล้วเออผมเลยแบบว่าต้องมาแบบว่ารีวิวเซตให้รู้แล้วกันว่ามีอะไรใหม่บ้างรวมกิจกรรมแล้วก็จะไปฟาร์มให้ดูนะครับแต่บอกเลยว่าเซตเซิร์ฟเนี้ยโคตรสวยทุกคนดูดิเห็นไหมที่ผมใส่อยู่คือเซตกาโร่เห็นไหมดูดิอาจจะไม่ทันกันนะใครยังแบบยังเด็กๆยังไม่ทันนะเพราะว่ามันเป็นมาไรเดอร์ยุคเก่าเดี๋ยวเปิดให้ดูแต่รู้สึกว่าจะมีรีเมคภาคใหม่อยู่แต่ <laughs> กูพูดถึงเรื่องการ์ตูนทำไมเนี่ยก็นั่นแหละทุกคนเข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูของโปรโมชั่นกันนะครับเพราะว่าสวยมากเซตเหมือนแบบว่าสั่งทำพิเศษสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับไม่รู้หรือเปล่าใช่เปล่านะก็สวยนะฮะมากลับมาดูเซตนะครับให้ดูนี่ก่อนทุกคนอันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดล่าสัตว์ที่แอดเขาปรับปรุงเซิร์ฟและบิวเซิร์ฟนี่แหละที่แบบว่าทำให้เซิร์ฟได้เปิดช้าเวลานี้นะครับทุกคนของวันนี้ก็คือนี่ฮะทุกคนของฟาร์มประจำเซิร์ฟเวอร์รออัปเดตของเข้าใหม่เร็วๆนี้อีกก็คือจะมีเพิ่มมากกว่านี้อีกนะครับก็เห็นไหมครับว่าบอส MVP เมืองละหนึ่งตัวเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ของดีกว่าสองเท่าบอสธรรมดา drop เมืองละสี่ตัวเกิดห้านาทีนะครับทุกคนก็ตาม rate ทุกคนเห็นไหมครับว่าเนี่ยของตามในภาพนี้เลยถ้าใครดูไม่ทันแนะนำว่าลิงก์กลุ่มซีซ่าซีใต้คลิปมาต่อไปที่ไฮไลท์ที่เจ็ดสีนะครับก็คือของโปรโมชั่นนะครับทุกคนนี่เซิร์ฟนี้ก็เห็นไหมครับถ้าใครจำได้เนี่ยผมเคยเอาพันมาเล่นที่เกือบแตกอ่ะที่โดนแบบคนในเซิร์ฟรุมตบเอาพันมาตบแล้วก็จัดตู้ก่อนเลยแล้วแตกไปนะฮะวันนี้ก็เห็นไหมครับดูนี่คือของโปรโมชั่นปัจจุบันนะครับก็จะมีเป็นห้าสิบนะครับเซ็ตห้าสิบราคาเก้าสิบบาทได้เพิ่มเติมมาเป็นตู้ถัดมาคือเป็นสามร้อยนะครับจะได้เป็นเซ็ตสามร้อยดูดิเซ็ตมังกรโคตรเท่และถัดมาอันนี้ผมชอบสุดเลยผมชอบยิ่งกว่าเซ็ตพันอีกก็คือเซ็ตห้าร้อยมันคือเซ็ตกาโร่อัศวินหมาป่าทองคำไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้จะเคยทันดูหรือเปล่ามันคือมาไรเดอร์อันนึงที่แบบว่าดิบเถื่อนมากเป็นการ์ตูนที่ตอนเด็กๆผมดูแล้วผมกลัวปีศาจในเรื่องนี้มากเลยเพราะว่าแม่งทำมาน่ากลัวนะครับก็โอ้โหให้ดูก่อนพูดขนาดนี้ก็ขอเปิดเลยทุกคนกาโร่อะไอ้เหี้ยจริงมันเท่จริงนะกูชอบมากเลยเหี้ยจริงดู นี่อัศวินหมาป่าทองคำนี่อะไรอันมาจากไงนะไม่ใช่ดิต้องคำเป็นไรเดอร์ดิวะไอ้เหี้ย อันนี้กูมาเจาะเรื่องนี้ทำไมเนี่ย นี่ทุกคนมันเป็นไรเดอร์แบบว่า จะพูดว่าเป็นเป็น Dark Rider ก็ไม่ผิดทุกคนเพราะว่ามันมันไม่เข้าอยู่กระบวนการมาไรเดอร์ทั่วไปอะแต่คือแบบ มันเป็นเรื่องที่ดิบเถื่อนมากพูดตรงเลยว่าปีศาจในเรื่องมาไรเดอร์เนี้ยแม่งน่ากลัวกว่าเรื่องอื่นนะให้ผมดูแล้วแบบกลัวมากเพราะแม่งแดกคนอะเออแดกคนทุกตอนเลยมันมาไรเดอร์เนี้ยปีศาจเออนั่นคือแบบว่าผมชอบมากตั้งแต่เด็กนะครับดูช่องแก๊งการ์ตูนใครจะเราเทียม พี เอส ไอ ทันแน่นอนนะครับก็ <laughs> กูมาเจาะเรื่องการ์ตูนได้ไงเนี่ยแต่ให้ดูเฉยว่าผมชอบเซตนี้มากๆไม่รู้อ่ะคนอื่นจะไม่ชอบเพราะว่าไม่รู้จักการ์ตูนนี้แต่ผมชอบเพราะว่าผมรู้จักการ์ตูนมาไรเดอร์เรื่องนี้นะครับบอกเลยว่า ความทรงจำกูเลยเป็นมาไรเดอร์ที่ปีศาจแม่งน่ากลัวชิบหายแดกคนทุกตอนแดกแบบจริงจังอ่ะไอ้เหี้ยนึกว่าหนังผีนะครับก็ตอนเด็กๆอะนะเออมาก็นี่กูเจาะเรื่องเซตนานไปหรือเปล่านี่กูไม่ได้เจาะเรื่องเซิร์ฟไปนะเจาะเรื่องเซตนะครับมาก็ถัดมาจะเป็นเซตพันนะครับทุกคนก็สุดท้ายที่โปรโมชั่นหลักนะฮะที่เหลือก็เป็นสามร้อยในตู้แล้วก็เอ้ย อ๋อโอเคตู้มีสองแบบก็คือมันจะมีตู้ธรรมดาเก้าสิบแล้วก็ตู้เท่ๆสามร้อยแล้วก็ตัวละครมีหนึ่งร้อยห้าสิบกับห้าร้อยนะครับหัวพ่อค้า สองพัน นะครับซึ่งวันนี้ก็เอามาทุกเซตละจะไปรีวิวให้ดูทุกคนแม่งสวยมากชอบดูดิกระเป๋าก็ดิอันนี้กระเป๋านะครับมีดนี่คือเป็นมีดกระเป๋านะซึ่งมีดมีดของมันก็เป็นมีดนี้เหมือนกันนะครับมีดนี้อ่าเห็นไหมทุกคนแจ๋วจัดปะทุกคนขออนุญาตลงมาดูเซิร์ฟเวอร์ซิว่ามีเซิร์ฟไหนให้ฟาร์มบ้างนะฮะซึ่ง คนดูก็เห็นปกติที่ผมมาทำคลิปเซิร์ฟซีซ่าซีก็จะได้บวกได้ยิงจากสตรีมเมอร์บ้างคนในเซิร์ฟบ้างแต่วันนี้คืออย่างที่บอกแหละว่ามาดึกตั้งสามทุ่มแล้วคนในเซิร์ฟก็เอออาจจะนอนทำพรุ่งนี้เรียนไงเปิดเทอมมาแล้วเนี่ยใช่ใช่ปะเปิดเทอมลงทำงานเหมือนผมอ่ะแล้วก็ วันนี้ก็ถือว่ามาคลิปรีวิวแล้วกันถ้าใครไม่ว่างดูคลิปวันนี้ก็ไว้ดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเพราะคลิปนี้ลงดึกนะครับทุกคนมา โหผมชอบเซตอะไม่รู้ว่า ซึ่งเซตเนี่ยเห็นไหมครับว่าเขียนว่าซีซ่าซีคิดว่าแอดน่าจะทำเองหรือไม่ก็สั่งทำพิเศษนะทุกคนสุดยอดว่ะไอ้สองเซตเนี่ยทุกคนดูดิสามเซตเลยปะ เพราะผมไม่เคยเห็นเซตเหล่านี้จากไหนมาก่อนเลยนะครับไอ้เฉพาะสามร้อยห้าร้อยหนึ่งพันเนี่ยส่วนส่วนห้าสิบเนี่ย มันก็ปรับสีอาจจะเป็นเซิร์ฟที่ทำทำแหละแต่คือ มันก็เป็นแบบทรงโคมกับหมวกกันน็อกก็แหละแต่หมายถึงว่าเซตพวกสามร้อยห้าร้อยหนึ่งพันเนี่ย <laughs> แม่งทีเด็ดแล้วตัวละครนี่ไม่รู้ตัวละครนี่มันใช่เรื่องกาโร่หรือเปล่าเพราะว่ากาโร่มันจะมีภาคใหม่รีเมคที่ทำเมื่อไม่นานมาเนี้ยปีสองปีนี่แหละซึ่งผมไม่เคยดูไงดูผ่านๆนะก็ไม่รู้อ่ะ ผมชอบภาคเก่ามากกว่าเพราะอย่างที่บอกอ่ะไอ้ที่มันน่ากลัวจัดมันใช้ดาบแปลงร่างโคตรเท่อะแบบใช้ดาบแปลงร่างแบบ เอาไฟ เหมือนเอาไฟแช็กเผาดาบบ้างไฟไฟแช็กเผาแล้วก็แปลงร่างไอ้เหี้ยไฟเป็นสีฟ้าแล้วก็แปลงร่างเป็นอัศวินหมาป่าทองคำโคตรเท่ แล้วมันจะมีตัวนึงเป็นสีเงินนะฮะตัวร้ายใช่ปะจำไม่ได้ลืมละนานนะดูไม่จบเหมือนกัน แต่ผมชอบเพราะว่ามันไม่ใช่ก็ชอบด้วยแหละก็จำในสมองได้ว่า มันจำขึ้นใจเนื่องจากว่าเรื่องเนี้ยปีศาจมันแดกคนไอ้เหี้ยมันน่ากลัวอย่างเรื่องอื่นเนี่ยมันก็เต็มที่แค่ทำร้ายคนจับเป็นตัวประกันใช่ไหมไม่ฆ่าแบบเห็นเลือดเห็นเนื้อแบบแดกอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบโหแม่งปลอมเป็นเหมือนผีแต่จริงๆคือปีศาจนะครับไอ้เหี้ยมันน่ากลัวมากตอนเด็กกูนั่งดูเนี่ย เป็นเรื่องที่ทำให้ผมกลัวมาไรเดอร์กลัวปีศาจมาไรเดอร์นะครับก็คือเรื่องนี้แหละกาโร่เราไปหาดูได้ครับเก่าๆเอ้ยนี่กูมาโฆษณาอะไรเนี่ยฮะซีซ่าซีหรือกาโร่ซีไอสัตว์ไม่ใช่แล้วแปลกๆแล้วนะแปลกๆแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองฟาร์มให้ดูนะครับว่าบอส MVP อยู่สายนะครับก็เซ็ต เดี๋ยวค่อยถ่ายปกคลิปเฮ้ยเดี๋ยวเราอยู่บาวเดอร์โอ้โห คนดูก็รู้ว่าผมชอบถ่ายเมืองบาวเดอร์แค่ไหนเพราะมันมันมันสวยงามไงล่ะ เดี๋ยวถ่ายไปให้ดู แล้วกูจะแข็งแกร่งไปเลยกูเป็นอัศวินหมาป่าทองคำกูตีทีเดียวผีติดพิษได้เหรอเกินไปเปล่าเฮีย นี่กูกาโร่เลยให้เกียรติกูหน่อย สัตว์ ตบกูยังลูก อ่าทุกคนเอ๊ะเปล่าเต็มหรืออะไรน้ำหนักเต็มก็ไม่ใช่ เงินหมดใช่ไหม กูว่าใช่ดอลลาร์หมดนะฮะ เอ๊ะมึงนี่นะซัด ไม่ลงค่าไม่ได้เลยนี่ของฟาร์มทั่วไปก็ drop เออมีของ craft ปะ หินนี้เอาไป craft ที่ตู้ craft ไปอันนี้ผมไม่รู้แต่เป็นของ craft ก็ อ๋อเมื่อกี้ไงที่ผมดูอะ เฮ้ย นี่กดตรงไหน อ่ามันคืออันนี้ป่ะทุกคน ของฟาร์มอันเนี้ยอ๋อนี่นี่กดตัวนี้นี่นี่ฟาร์มมาส่งนี่เอาไป นี่รออัปเดตอัปเดตก็คือเก็บไว้ก่อนรออัปเดตทุกคนตอนนี้คือยังไม่รู้ว่าเอาไปใช้อะไรได้บ้างแต่คือรออัปเดตนะครับทุกคน จอนี้ก็โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศเปิดเปิดปกคลิปเลยแล้วกันเพราะว่ามันมันสวยมากอะเซตกูอยากจะโชว์เซตเนี้ยเอาจริงคือคลิปเนี้ยเดี๋ยวกูเอาเซตนี้ขึ้นปกคลิปเลยคลิปมึงสวยจัด มึงดูดิ พ่อแม่มึงเหอะคุณพ่อคุณแม่มึงก็จะสวยอะโอ้โหแม่งแล้วผมปรับภาพนี่ผมปรับภาพแค่แบบว่า ปรับภาพ ultra นะแต่แต่ปรับเงาเป็น low นะทุกคน อ่าบันไลละเป็นทิศนี้ มันเป็นทิศนี้ ไปทิศ อาทิตย์ไปทิศนี้นะครับ ถ้าไปทิศนี้ก็ต้องมุมนี้นะครับ โหแม่งสวยจัดสวยจริง สวยจริงอะไรจริงอ่ะใช่ว่าอย่างนี้นะครับ ชอบอ่ะเนี่ย มาทุกคนผมจะถ่ายมุมนี้นะครับ เรื่องขอก็เดี๋ยวผมจะพาไว้ให้ดูเพราะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนอกจากรีวิวเซตแล้วก็ฟาร์มบอสก็เลยจะขอให้ดูรายละเอียดเซตแล้วกันเพราะว่ามันมันสวยอะคนดูไม่รู้ว่ากูจะเป็นกูเด็กบ้านบาเลเดอร์ก็ได้นะกูจะเป็นอย่างนั้นแหละแต่คือไม่รู้อะผมชอบอะไอ้เหี้ย เดี๋ยวไม่เข้าใจหรอกว่า ว่าการกลัวผีปีศาจในเรื่องมาเลเดอร์เนี่ยเป็นยังไง นี่มันกล่าวกูตายกูเปิดก่อนก่อนนี่กูล่องหนนะเนี่ยผีเซลนี้มันเก่งมากอะนะไอ้เหี้ยกูล่องหนอยู่มันศพกูได้อะของจริงอะ ของแท้ไอ้สัตว์ของแท้ เป็นพลาสติกอะนะครับนี่ดับไป สวยจัด มีดาบด้วยยิงกระเป๋า กระเป๋าอยู่ข้างหลังไว้ไปแล้วพกไว้ละกระเป๋าเท่ดี เฮ้ยแต่เดินมันแปลกๆเดินกูแปลกๆแล้วเนี่ยทุกคนดูดิ มันสวยจัด แต่คือแบบ ขอขอไปอีกนะ คิดลืมหัวไอ้บ้านะครับอันนี้ผมขอนิดนึงขอนิดนึง ขอมุมมุมมุมหน่อยมันมันสวยอะคือมันมันนิดนึงเขาว่ะไอ้เหี้ย กูคลั่งกูคลั่งมา นี่ เขาดับปืนนะครับ ดับมีดตรงนี้นี่ให้ให้เทียบเซตเลยว่าเซตไหนสวยกันอันนี้กูเอาเอาเซตห้าร้อยไว้ตรงกลางเลยเอาเอาพันไว้ข้างๆกับพันมา <laughs> เอาเซตพันมากี่แล้วเนี่ยดูมีดพันดิโอ้โหท่านี้ดีกว่า ไอ้เหี้ยโคตรเท่แต่มีดพันมันเท่กว่าเพราะมันใหญ่ไงทุกคนกูชอบว่ะเอาแล้วไงเป็นเรื่องนะเรื่องไม่ถูกแล้วทีนี้กูชอบอะไรดี นี่อันนี้พันแล้วสุดท้ายเป็นสามร้อยนะฮะสวยทุกเซตแต่ผมให้สวยสุดจะเป็นห้าร้อยอะครับแต่ถ้าให้เลือกเอาอะไรกูเอาต้องเอาพันดิเฮียของแพงใครจะไม่เอาบ้าแล้วนะครับ นี่ มันแจ๋วจัด แล้วมันแจ๋วจัดทุกคนดูหู สวยทุกเซตนี่ปรับ ultra นะครับถ้าแบบ ultra ก็สวยอยู่ดีพูดถ้าไม่ ultra คือมันจะเป็นสีทองสดเหมือนในภาพนี้เว้ยถ้าเป็นแบบภาพไม่ ultra แต่ผม ultra มันเลยแบบว่าเป็นแบบว่าทองมนเงา หัวทู่อะอะไรไหมอะไรหัวทู่ทุกคน นี่ทุกคนดูดูดู หูสวยจัดนะครับ เออกูอยากเป็นกาโร่เลยแบบ ถ้าไปล่างมันเท่มากลองไปหาดูนะครับผมพูดตรงเลยเอาไฟแช็กมาเผาดาบนะครับไฟแช็กที่มีไฟพิเศษนะครับไฟสีฟ้าเผาปุ๊บกลายเป็นกาโร่เฮ้ยเฮ้ยนี่กูคุยเรื่องอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูไม่ได้อยู่กาโร่ซีกูอยู่เซิร์ฟ อะไรซีซ่านะครับทุกคนดูเดี๋ยว สวยไม่สวยเงี้ย สวยครับพ่อแม่เตอะนะครับทุกคนดูที่ มึงสวยไปไหนทุกคนมาพอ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 ไปกลับไปรีวิวเดี๋ยวกูจะหาเดี๋ยวจะรู้ว่ากูเป็นคนบ้าอะไรเด้อไอ้เหี้ย พอต้องอีปอนะครับ มา บอกเลยว่าแจ็คการ์ตูน ช่องในตำนานปัจจุบันนี้ไม่ไม่มีแล้วนะครับ มา คือคือ มาแล้วกูมาไงแล้วกาโร่อัศวินบัตรทองคำพักไว้ก่อนนะพักก่อน อีมอร์ทัลมีดพันนี่แล้วก็ปืนพัน อีมอร์ทัลแล้วก็สไลด์อากลพันนะครับเฮ้ยแต่ผมไม่ได้เตรียมสไลด์พันมาปะ แล้วปืนนี้ฟาร์มทุกคนมาบอสวีพีอยู่เมืองเมืองนี้มีตัวหนึ่งนะทุกคน ใช่ใช่ไหมอะตัวเนี้ย โอ้โห ชัดและใช่ ผมว่าต้องปืนกลว่ะถ้าเงี้ยสไลด์ยิงตั้งนานเดี๋ยวผมเอาปืนกลยิงนะปืนกลคือปืนนี้ เดี๋ยวเอามามาล่อกันไม่อยากไม่อยากขึ้นหน้าแดงนะเดี๋ยวเขิน โอ้พันเปอร์เซ็นต์นะทุกคน นี่ปืนพันยิงดอกเท่าไหร่เนี่ยปืนพันดอกละอ่าสามสิบห้านะอ่าส่วนหมดช้างแมงแล้วทุกคนนี่คือยิงไปประมาณเกือบเกือบแม็กอะหายไปเท่าไหร่เอง หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คนดีกว่านะครับจังหวะนี้ วันนี้ผมจะยิงบอสได้พีด้วยกันเพราะว่ายังไงเราก็ว่างนะครับวันนี้คือไม่มีคนให้ยิงแต่ถ้ามีคนมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปยิงมันนะไปแกล้งมันแล้วก็แจกเสร็จแล้วกันถ้าถ้ามีคนมาบังเอิญมีคนมานะแบบว่าเดี๋ยวผมออกเซิร์ฟไปเงี้ยก่อนปิดคลิปอะถ้าบังเอิญเจอนะเดี๋ยวไปไปแจกของกันถือว่าเป็นคนเดียวที่อุตส่าห์แบบเข้ามาเซิร์ฟตอนดึกๆนะเพราะว่าแอดน่าจะประกาศแล้วแหละว่าวันนี้คือทำเซิร์ฟเวลาเสร็จไม่แน่นอนเพราะแอดก็ยังบอกผมไม่ได้เลยจนแอดเพิ่งบอกผมตอนประมาณสามทุ่มก็เลยมาทำคลิปได้ ตอนแรกนัดผมหนึ่งทุ่มไงแล้วคือแบบแอดบอกว่าเออยังบิวเซิร์ฟเสร็จไม่ทันทำนู่นนี่เสร็จไม่ทันเพราะว่าอยากให้ทันระบบใหม่นะครับต่างๆจะต้องเท่ทุกอย่างบอสยังเท่อะไอ้เหี้ย ตอนนี้แม่งเลยว่าเน้นความเท่อะพูดตรงๆเลย ถือว่ามาถูกจุดวงเล็บกับผมนะคนอื่นไม่รู้ชอบหรือเปล่านะมาเลยลงมาเลยเดอร์เนี่ยกูชอบมาก หรือคนอื่นจะชอบแบบพีมังกัสซอเป็นเดน บอสที่มังกัสซออย่างเงี้ยเหรอ อัลติเมทเบบิ๊ก อัลติเมทที่มังกัสซออัลติเมทโฟอาร์มไปเรื่อยแล้วกู อันนี้มันปล่อยเด็กกันตอนนี้กูนะ หันหน้ามันเอออยากเห็นหน้าที่ผมเดี๋ยวไปรอบผมอยากเห็นหน้ามันนะทุกคน คนนี้บอกเลยว่าอีบอสด้วยพีนี่ ถ้ามีกิจกรรมปล่อยฟาร์มแร่อะไรดรอปเนี่ยคุณคุณเนี่ยผมบอกเลยว่า ตายได้เลยอะถ้ามันยิงกันตายนะ มันยิงกันนานมากที่ปืนพันนะว่าย้ำว่าปืนพัน ใช่ไหมอีมอร์ทัลใช่ <laughs> มีการพับดูให้ชัวร์นะกลัวไม่ชัวร์ จีสับดานจัดคนที่บอกโอ้พี่สับดานขนาดนี้รอใส่แม็กเดียวก็เสร็จแล้วครับ <laughs> สับไม่ต่างธรรมดาเลยกูเดี๋ยวผมยิงเสร็จผมไปยิงบอสธรรมดาโชว์สักหน่อยนะครับว่ามันจะต่างกันหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องสับละคนดูบอกสับช้าครับ ยิงไปกี่แม็กก็ไม่นับทุกคนก็ลองดูคลิปแล้วกันนะครับว่ายิงไปกี่แม็กนะสนใจคลิปนี้ก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับ เฮ้ยดีเร็วอยู่นี่นี่สับอย่างนี้เร็ว จะเอาเป็นสับ macro ไหมล่ะเฮ้ยมันบอสซีเซิร์ฟ reset อะ โคตรเหนื่อย น่าจะพอดีกระสุนพอดีไปเนี่ยเฮ้ยผมตีกระสุนพอดีได้ไงวะเนี่ย เจอแม็กหนึ่งแต่ถือว่าใกล้เคียงนะนี่ได้ของมานะฮะก็ นี่เลยได้เป็นกล่องสุ่มชุดมานะครับกล่องสุ่มชุดแล้วก็กล่องสุ่ม weapon อาวุธนะครับ เอ็ม สี่ คาร์บายนะครับ กระเป๋านักเรียน เกาะอาซิมอฟนะครับความถึกก็ไม่ต้องพูดเทียบอะคือมันต่างกันเยอะของเติมอะนะครับไปต่อไปเราจะไปลองยิงบอสธรรมดาดูบ้างนะครับว่ามันจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวก่อน บอสธรรมดามาแล้วนะครับมาถึงที่เลยนะครับจะลองเอาปืนสไนยิงดูนะครับว่ามันจะ ถ้าสไนยิงก็คือจะเทียบเห็นแล้วแหละคนคนจะเห็นแต่สไนเห็นชัดกว่านะครับ ว่าแต่สไนกูใช้สไนแม็กอะไรวะ สามศูนย์แปดอ่ะดาวถูกโอเคเลยฟังแค่เสียงปืนไงนะครับ เก่งกับบอสด้วยนะกูบอกเลยมากูใส่แม็กโคเท่เฮีย ใส่เหมือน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 เกมที่ไม่ใช่ WarZ อ่ะเอาง่ายๆแรงจัด โอ้โห ไม่ได้ตายปะเนี่ย อ่ะเราเอาคนยิงบ้างนะครับเทียบให้ดูว่าถ้าเป็นคนจะประมาณไหน ก็คือถ้ายิงบอสเนี่ยเอาตรงปืนกลพันอ่ะไม่ถึงหนึ่งแม็กนะครับก็คือคนละเกรดอ่ะ เอ็ม วี พี มันแรงกว่าจริงอ่ะแต่มัน drop ของดีกว่าไงนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่เสี่ยงตายกว่าไหมสุดๆนะครับเสี่ยงตายกว่าสุดๆแต่โห drop drop ของคนละเกรดเลยอ่ะไอ้ที่ไม่กล่องพร้อมเล่นอ่ะแต่นั่นคือมันแบบว่าของของลุ้นของแร่นะครับ ดูดูดู จากหกสิบนัดนะครับ ประมาณเจ็ดสิบนัดคิดว่านะประมาณเจ็ดสิบนัดถึงจะตายนะครับ ประมาณเจ็ดสิบนัดตาย แล้วกูซื้อกระสุนไอ้เหี้ยอะไรเขามาเนี่ยกูจะหลุด ล่าสุดไอยูซื้อจีสามหกสี่มาใส่ซางแดกนะครับหนักแล้วโอ้ อ๋อตอนแรกผมเลื่อนหาวอลแม็กไงหาวอลแม็กสองนัดไม่เจอก็เลยเผลอไปกดซื้อแม็กใกล้ๆสุดๆนะครับก็คือแม็กเคียนี่นะครับ จีสามหกสี่ ประมาณเจ็ดสิบนัดนะครับทุกคนถ้าไม่ผิดพลาดประการใดเจ็ดสิบนัดตาย เนี่ยประมาณหกสิบกว่าเจ็ดสิบอะเอาจริงคือไม่ถึงเจ็ดสิบนัดนะครับแต่คือผมประมาณประมาณที่ผมกระสุนพลาด เฮีย เซตสีม่วงคือเซตอะไรวะ ถือเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบสี่เอ้า drop เซนโหดกว่าเซนอีก <laughs> drop หมดของในกล่องอีกไอ้เหี้ยเดี๋ยวดูกูซวยเปิดกล่องอ่ะว่าเปิดกล่องมาได้ของซวยทุกคนนะครับ ไอ้ของ drop พื้นแม่งดีกว่าของในกล่องที่กูเปิดได้อีก จริงๆของในกล่องมันต้องแรงกว่าดิวะเพราะบอส MVP นะเว้ยไอ้เหี้ยไม่ได้นะเว้ยแอดมิน อ๋อ Intel ม่วง อุ้ยอันนี้หกสิบ Intel ฟ้าหกสิบอันนี้หกสิบ เอาจบกันละความความเป็นของแรงในกล่องกูเปิดมาได้ของอะไรไม่รู้นี่นะครับของกากจัดเลยแต่คือเซิร์ฟนี้ก็ ใส่ฟรีอยู่ได้นะครับทุกคนอย่างที่รู้ว่ามันเป็นออกทางกอเหล็กอ่ะก็คือพันอ่ะปืนมันแรงมากนะจะใส่เม็ดเดียวสองเม็ดตายแต่คือคนดูก็เห็นหมดแล้วครับว่า เห็นไหมไอเกอร์ยังเคยโดนลุมแตกเลยทุกคนเพราะแล้วคือบอกเลยว่าเล่นเซิร์ฟนี้คือเซตพงเซตพันมันก็มันก็คือแนวกอเหล็กอะแค่มันจะอัพถึกขึ้นมาแต่มันโดนยิงก็แตกไงทุกคนโดนยิงหัวคมหรือลุมก็ตายเหมือนกันนะครับทุกคนนะครับเพราะแล้วคือสำหรับวันนี้นะครับคงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้ขอจากไปเซกาโร่บาบาทองคำดีกว่าผมชอบมากเลยไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ากูชอบอะดูดิแต่ขอใส่ไม่ดีดีกว่า ไปบอสบอส บอส เฮ้ยเฮ้ยโอ้ปืนกูไม่มีเสียง เฮ้ยอะไรอะ พอมึงบอส MVP เฮียบอส MVP ว่าแล้วแปลกๆขอไปคลิปแล้วลองเลยไม่ได้เลยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปแต่เพียงนี้นะครับคนสำหรับ WarZ เซิร์ฟนี้นะครับทุกคนก็คือ WarZ เซิร์ฟเวอร์ อาร์ซีซ่าซี <laughs> กูจะพูดกาโลซีวันนี้ขอจากไปภาพสวยๆสำหรับเซตกาโลซีครับทุกคนบอกเลยว่า สวยอะกูชอบทุกคน <laughs> สวยจัดทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับทุกคนไปละขอบคุณครับ